เฮ้ยโยสวัสดีอีกครั้งนะครับ กลับมาอยู่กับเกม Call of Duty Modern Warfare 4เกมนี้ผมยังไม่ได้เคยรีวิวนะครับ ผมเคยรีวิวภาค 2 นะครับ อันนี้เป็นภาคแรกนะครับ สามารถเล่นกับบอทได้ด้วยนะครับแล้วเราจะเป็นเกมกับบอทกันนะครับ ขั้นแรกเราก็ไป Start New Server นะครับ แล้วก็ทำตามนี้ครับ พินเป็น 999 นะครับ แล้วก็เลือกด่านครับ เอา อะไรดีวะสัตว์ เอานี้ละกันง่ายดีนะครับอันแรกเลย สตาร์ทไปครับ รอมันแป๊บหนึ่งนะครับ รอมันก่อนครับ ใจเย็นครับ มาแล้ว มาแล้วครับ แล้วก็เลือกไฟล์นะครับ แล้วก็เอาไอ้เหี้ยผิด เอา เลือก เอาปืนMP5 นะครับ นี่ แล้วก็จะเข้ามาในนี้นะครับ เลย แล้วก็พิมพ์เรียกบอทก่อนครับ เครื่องหมายทับ SET แล้วก็ เฮียอะไรวะอ๋อ แล้วก็ SVR SVR แล้วก็ นี่นะครับ แล้วก็ PEZ PEZ BOTS ก็ตามด้วยจำนวนบอทนะครับ เอาไป 11 แล้วก็กด enter ครับ มาบอทมาแล้วครับ แล้วก็เอาคนส่วนอกนะครับ นี่บอท ครับ เป็นไงครับ มาแล้วครับบอท เราไปเกรียนกันนะครับ กับเกมนี้นะครับ โอ้ย มันมากเกมนี้ เฮ้ย เฮ้ย เกรียนในสัตว์ เฮ้ย ไอ้เหี้ยไม่ทันเก็บไปพวกเก็บหมด อย่างบอกครับบอทเกมนี้เก่งมาก ดับไป ไก่ดับไปเอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้ยเฮียบอทเก่ง ดูครับบอทยิงเราสุดโค่ย เฮียบอทเสือกเก่งไงครับ หล่นไอ้เฮีย ตายไปเย็ดเบ็ด ไหนเดี๋ยวก่อนปึ๊บ หลบมาในมุมนี้ยิงบอท เย็ดเบ็ดขาไปหนึ่งตัว ขึ้นมาบนบ้าน แล้วก็ ปาระเบิดไปก่อน เย็ดเบ็ด ตรงนี้เหมาะที่เป็นที่ซุ่มของ sniper มากนะครับ แล้วก็ลงข้างล่างครับ โอ้ยเฮียเสียง เฮียอะไรมันลงไปก่อนดิ ไหนเฮียบอทหายครับ เฮ้ยนั่นไงไฟกูเจอ 2-3 ตัว ไอ้เฮียลูกหมดอ่ะ ยิงไปเลยยิงไปเลยยิงไปเลยเก็บไป2ตัวอ้าย เฮียโดนบอทยิงดูเลยครับ แม่งเหมือนบอทใช้โปรไอ้เฮียบอทเก่งชิบหาย วิ่ง ปาระเบิดไปเลยเยี่ยเบ็ด ยิงบอทไปหนึ่ง เก็บบอทไปเยี่ยเบ็ด กายหลับไป บอทเกมนี้เก่งมากครับทดแทนผู้เล่นจริงๆได้ดีเลยทีเดียว เฮ้ย ไหนสัตว์มึงลงไปดิ โอ้ยเฮียบังไงสัตว์ ไก่หลับไปโอ้ยว้าว โอ้โหเฮีย ไก่ยิงกูไอ้สัตว์เอามาไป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  วิ่งไปนะครับ แล้วก็ พวกไก่ครับ มันเป็นพวกไก่เจซอนนะครับไม่น่าจะเก่งเท่าไหร่นะครับ แต่มันก็เก่งใช้ได้อยู่นะครับ แล้วพอดีผมเพิ่งเล่นมาเมื่อไม่เท่าไหร่นี่เองด้วยนะครับก็เลย ไม่เก่งนะครับก็ขออภัยด้วยนะครับ เฮ้ยไก่ มึงหลบไปหลบไปหลบไปเก็บไก่ไปเย่เบ็ด ไก่ไปไหนวะ ไก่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 เฮ้ยนั่นไงไก่ โอ้ยเฮียโดนไก่ยิง โหไก่ใช้ปืนเฮียอะไรวะ ช่างไก่มาเถอะครับ เฮ้ยโอ้โหเชือกออกมาไก่เต็มเลยแท้ โอ้โหออกมาโอ้โหเฮียเฮลิคอปเตอร์ไก่ฮะ ไก่ไก่ไก่เก็บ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 ไก่ โอ้ยไอ้เหี้ยอะไรวะไอ้เหี้ยไก่ตุ๋ยแท้ กวนส้นตีนนะแท้ไก่ โอ้ยเหี้ยเฮลิคอปเตอร์ก็ยิงกูจ้าไงแท้ เอ้าไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย เฮลิคอปเตอร์อีกแล้วดูมันยิงครับ กวนตีนครับเฮลิคอปเตอร์ เก็บไก่ไปเก็บไก่ไปไอ้สัตว์ เหี้ยกูสากูจะเก็บไก่นะ แม่งไก่เสือกเก็บกูกวนตีนไอ้เหี้ย พูดง่ายครับผมกากครับเกมนี้เพิ่งโหลดมาได้ไม่นานนี่เองนะครับ เอาไอ้เหี้ยโดนระเบิดกูอีกโง่ไอ้สัส วิ่งไป เอาไอ้เหี้ยอะไรวะ ไก่แม่งเก่งไอ้สัส เกมนี้บอทเก่งนะครับบอทค่อนข้างเก่งเลยทีเดียวโอ้ยเก่งเก่งสุดโค่ย หรือว่าผมกากวะอ่ะผมกากก็ได้นะครับบอทกากแต่ว่า บอทเก่งผมกากอ่ะต้องพูดอย่างงี้ เดี๋ยว หาไว้แค่นี้ ภารกิจล้มเหลวนะครับ สำหรับเกมนี้นะครับก็เป็นเวอร์ชันออนไลน์อย่างเดียวนะครับ multiplayer นะครับ ใครที่อยากหาเล่นก็มาเล่นกันได้ครับ ส่วนใครอยากเล่นกับบอทนะครับ ก็ มาโพสต์แสดงความคิดเห็นได้นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาวิธีมาให้ พวกทุกคนได้รู้นะครับว่ามันเล่นกับบอทยังไงนะครับ ก็โพสต์มานะครับ อยากถามก็ถามมาได้นะครับ ว่าเล่นกับบอทยังไงวะเล่นยังไงยังไงนะ ก็ถามมาได้นะครับ ผมก็ยินดีตอบเสมอครับวันนี้ลาไปก่อนครับ